บรรยากาศทุ่งนายามมื้อแลงจ้ะ ข้าวกำลังเขียวพี่น้อง หลังจากที่สูบน้ำใส่ แล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วนี่จ้ะ กำลังงาม มื้อนี้บ่ลมเด้อพี่น้อง อ้าวอ้าวร้อนร้อน แดดก็แดดแรงแรง ข้าวกำลังเขียวจ้ะ อ่อนซอนอ่อนซอนพี่น้องเอ้ย พาย่างเบิ่ง พาย่างเบิ่งข้าวเขียว บรรยากาศยามมื้อแลง ตะเว็นกำลังสิตก นี่จ้ะ ตะเว็นกำลังสิตก ผักแว่นพี่น้อง บ้านหมู่เจ้าเอิ้นผักแว่นคือบ้านข้อยบ่ นี่ เกิดในนาข้าว ผักแว่น เสียงนกเสียงกา ธรรมชาติล้วนๆ จ้ะสิให้เบิ่งวิวอยู่นา บรรยากาศดีดี เป็นนาอยู่ในร่องภูเนาะจ้ะ บรรยากาศคือดีมาก จ้ะภูเขา ข้าวกำลังเขียวพี่น้อง เถียงนาน้อยคอยรัก พระอาทิตย์กำลังสิตก ตะเว็นกำลังสิตก ภาษาอีสานบ้านเรา ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เบิ่งคลิปนี้จนจบ ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า